ดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ช่องแม่พญาลำเพลินนะคะ แม่รุ่งนภาลำเพลิน Official นะคะ วันนี้น้องไบเออร์จะพาชมอ่าเบื้องหลังนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นกำลังปูพรมใส่อั่นเวทีเนาะ by คุณแม่ปอนะคะ
อีกมาเหยียบลุยบอก
แล้วก็พี่แอด พี่มีนนะคะกำลังยิงแม็กบะลึมบึมบั่มกันเลยนะคะ
ยิงใส่หน้าคน
<laughs> จะมายิงใส่หน้าฉันละพี่น้องล่าสุด
เมนเหลือน้อย
แม่ห้างอะไรกันเนี่ยแม่
ฝากช่องอันนายคำหูลำเพลินเอ้ย วันนี้ก็จะมีเอ่อ วันนี้ก็จะมีเอ่อแมวล่าเข้าค่ายลูกเสือนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่เนาะค่ะเนาะ มีอั่นการแสดงรอบกองไฟด้วยนะคะ คือมืดแท้วะ อืม มีฮอดอั่นกองไฟพี่น้อง มีเต็นท์มีหยังเป็นตุเป็นตาเพิ่นเฮ็ดดีดี ทางนั้นแม่นหยังเนาะเสียง อืม ทางนั้นก็สิเป็นอั่นท่านผอ แล้วก็ท่านรองผอนะคะ เพิ่นกำลังพากันเตรียมตัวกันนะคะพี่น้อง อัดรายการแมวล่าเราแลงนี้ อาจารย์นักดนตรีก็สิเป็นอั่นซูลูเนาะพวกพี่น้อง โอ๊ย เพิ่นเฮ็ดดีหลาย เพิ่นเฮ็ดดีหลาย นี่ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ now ก่อน นี่ค่ะ น้องไบเออร์ก็บ่กล้าพาเข้าไปชมเนาะ เซอร์ไพรส์ไงคะ หันมาฝั่งนี้ก็สิเป็นน้องๆ น้องๆกำลังทำหัวนะคะ อืมบ่กล้าเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่น ไปถ่ายใกล้ๆอยู่ เขากำลังถ่ายอยู่ตอนนั้น นี่ค่ะ อ่า
หาไม่หนัก
นี่นะคะ
หาคนใส่
น้องๆก็กำลังรอซ้อมเต้นอยู่นะคะ
บาบูอยู่หา อีกแล้ว
เออ สวัสดีค่ะ
เขาเจ้าเขาอันปิกนิกกันว่าว่าจะกสิรอดกอดข้ามปี
เออ
หนาว
วันนี้หนาวนะคะ
เอาอีตามันบ่อยากเป็นบอดเตี่ย
ผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์ไดโนเสาร์กับ
เอาฟิวรักสัตว์นะ แม่อาบน้ำให้หมาแล้ว แม่ก็จะเอาหมาแม่นอน
ตอนน่ะมันก็เป็นคำคำเบิ่งดู
ไอ้ไอ้ไอ้
สวยนะ
เขาเป็นเจ้าของคลิปกันแดด
อะไรนะ
เขาจะฟ้องเธอจะมามาน่ะเขาคำ
แบรนด์หยัง
แบรนด์อะไรนี่
ได้จังใด
ซื้อแบรนด์หยัง
ตะโกยูวี
มะกอก
ก็อยู่บี
ตะโกยูวี
แบรนด์มะกอก
เอฟพี เอฟแปดสิบบวกบวกบวกพัด แตกสาวใช้กันทำมาดิ
อืม หน้านี้ก็จะเร่งแปะขนนะคะ
สวัสดีค่ะ
เร่งแปะขน บายแม่เลนะคะ
มาเด้อ มาซอยกันเฮ็ด
จ้า
เพื่อความปัง
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เหลือหัวหนึ่งใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ
โอ้ไวมาก อืม
ฝากติดตามด้วยจ้า
กว่าจะเสร็จนะคะพี่น้อง รายละเอียด
ว้า
พี่หยกพี่แอนนะคะ แล้วแต่ประกอบเดี๋ยวบัดเนี่ยแม่
แม่นเสร็จแล้วเหลือแค่ซุปลงเลย
แม่ในกล้องสวยมากเลยอ่ะ ตัวจริงก็สวย
บุรี
จริง มันก็จริงๆ
จากใจ
เอ้ยจากใจจริงเนาะพี่
จากใจจริงจะไม่ให้ขึ้นไปกินข้าวที่ห้องอีกแล้ว
พี่เต๋าใส่เนาะ
คืนนี้จะไม่ให้กินข้าวที่ห้อง
ซิลิโคนเหรอ
พี่เต๋าใส่
เต่าอะไรนะ เต่าฉายาว่าอะไรนะ
เต๋าใส่
ใส่อะไร
จมูกใส่
สมองก็ใส่ไม่มีอะไรเลย
อ๋อเนี่ยยังกินเนาะค่ะพี่ ใส่ว่ากันน่ะ
มาพี่เนี่ยเขานั่ง
แกงอัฐิไก่
แกงอาจิไก่นะคะ
บางที่ก็อยากกินชาบูอยู่นะ ชาบูที่เป็นสายพานนะเนาะ
อืมมันเหลี่ยงหลังเรื่อยๆมาเนาะ
แล้วก็ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่เป็นแบบกุ้งเผาแล้วก็หอยแครงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียน
หอยแครงเนาะจ้ะ
อืมข้าวเหนียวทุเรียนด้วยอยากกินมากๆเลยแต่กินแต่ว่ากินโครงไก่ไปก่อนนะ
วาสนา เดี๋ยวเราก็มีหรอกเดี๋ยวเราก็มีเดี๋ยวเราก็ได้กิน
มากินข้าวด้วยกันค่ะ
จ้ะโอ๊ยตอนตอนอีกแล้วอะไรนั่นทอดลูกจิ้นเนาะ
กินกินแบบนี้
โอเคค่ะเฮ้ย
ท่านไหนกับท่านพ่ออกินข้าวนะคะ
แค่กับโตนกันชมแหละจะโอ๊ย
ท่านพ่ออรีบกินข้าวเนี่ย
อืมท่านผอยังไงคะนี่
มาถ่ายคนอีโรคจิต
เอา ซ่องเพิ่นแหม่เพิ่นบอกทายกับทายตัว
ต้องไหว
ซ่องยายรุ่ง
เตี๋ย
อืม
จบเกลุง
มามากินข้าวกัน
ทานข้าวกับผอเนาะอืมทอดลูกชิ้นลูกอะไรก็ซื้อมากิน
เราเป็นคนแบบง่าย
อืมอืมกินข้าวกับทอดลูกชิ้นนะคะ
เจริญเหนือ
ๆเพราะไม่มีตังค์แล้ว
อ่ะเขาเอิ้นรวมเหรอ
เอารวมแล้วรวมแล้วรวมแล้ว
ใช่ลูกเสือรวมแล้ว
เสือสาว
เออเขาบอกจัดกิจกรรมแบบนี้แล้วกันว่า
มวนดูอีหลี
ข่าวกับลูกศิษย์
ตั้งแบ่งเป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
มีหอดการแสดงดิแต่ละหมูลดโหลดนี่
เออเริ่มกับว่าปลาดุกลงเนี่ย
ว่าให้กระเทยแบบกระเทยเหรียญน้ำเนี่ย
กีฬาสีเนาะยายเนาะต่อไปเนาะ
เครื่องไปอ่านเข่าเนาะ
เข้าค่ายเสียแล้วก็แบบเหยียบเป็นหมู่เป็นหมู่แล้วมาไล่งานตัวเขาฐานนั่นสิแม่
จะบ้าน
แบบคอนเทนต์แล้วมืออีโด
อีหลี
เขานอนเต็งกับฮาสี
เผาไปเผามาแล้วขึ้นน้ำไม่สิเผาไปเผามาพุ่งลงมาเรื่องกระจายไข่เอ๊ะกองไฟค่ะ
สิบ่ขึ้น
เพลงค่ะ
ไปไปใหม่มากกูเลยฮดกระเทยการเล่นฮดน้ำ
เล่น
ไก่อบฟางนั่นกระเทยอบฟาง
เล่นหากล้วยได้ป่ะเนี่ยเล่นหากล้วย
ไปแม่ ใส่แม่ไปเข้าอันนี่น้ำเพิ่นแม่รอบกองไฟน้ำเพิ่นแม่ อืม
ไม่ถ้าสมัยสมัยก่อนมันสนุกเนอะเนาะ
แม่เพชรฟ้ามืดเข้ม สวัสดีค่ะ
เรียกเห็นหน้าพอเลยเห็นมองเห็นฟ้ามืดครึ้มติ
แม่นางเอก เอ็ม วี พี่น้อง
<laughs> หน้าดำมาสันติ
หน้าดำมืดนี่มัน
เราลุยไฟ เราลุยไฟมารวมกิจกรรม
เอารอบกล่องไฟแต่ว่าเจ้าของลุยไฟมือนี่ฮะ
ไม่ใช่ปลุกลูกไอ้เฮ็ดดีไร โอเคค่ะพี่น้อง ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เมียพญาเพิ่นนำนะเด้อจ้าเด้อ
นั่งรอนะคะตอนนี้ เตรียมแล้วค่ะ เข้า ไปเข้าแมวลาแล้ว แมวลามื้อนี้รอบกองไฟค่ะ เตรียมตัวแล้วหมดทุกคนแล้ว พระเอกโบคือหน้าตาซีเรียสแต่
แม่เนื้อนมตาบานพี่น้อง
สิร้องเฮาสิฮ่ำเพลงตลอดเลยมื้อนี้สงสัยคืนนี้สิบ่ได้นอนดอก
โอ้แม่ตาบานไม่อยากกลับบ้านซะแล้วเออ
อืม
เจ้าดอกเอ้ย เจ้าดอกมะยม
อืม
ขอเชิญหมู่ผัดผม ออกมาทำการแสดงเอ่ยแต่ละผมบุ่มบุ่มเราแม่เนื้อนมตา
แล้วก็จะมี ยูทูบเบอร์ย่างไทยไป เตรียมแล้วค่ะ
คือหูจัก คือหูจักโอ้ยได้กันบางปีสองปีนี่ล่ะรอท่ามีลูกอยู่
เกียบเหยียบบักโป้งวะเนี่ย
ตากล้อง
แต่ว่าพระเอกเพิ่นดวงแล้วล่ะเพิ่นก็ว่าสิมีอยู่ดอก
ตากล้องบ่ลุกยาก
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ทันได้มา
อาจารย์แม็กกี้
น้ำมันกำลังขอนมันกำลังลดแหม
คนทีนี่
คนจะไปโคเล่เด้นี่
คือว่าได้ลูกแปดตัวนอนทับตายตัวหนึ่ง
เอาเรื่องลูกมันก็คือแน่ล่ะการทับตายเพราะว่ามันเป็นนี่เนาะ เดี๋ยวเบิ่งจังซี่ใส่สูทงูบ่แม่น งูงัวเด้บ่ได้กินงัวมาเด้
จะอยู่กลุ่มสองนะคะมื้อนี้ กลุ่มสองได้เล่นฮอดละครพุ่นเด้อ มื้อนี้ก็ฉากไว้นะคะบอกไว้ก่อน เป็นตาฮักอย่างคักเลยค่ะมื้อนี้แมวล่ามื้อนี้
เตรียมเตรียมเตรียมตัวรับชมรับฟังนะครับพี่น้อง
ค่ะแม่น
สำหรับกลุ่มอ่า
ดอกหน้าโอ้ดอกโอ้ดอกดอกตีนเป็ดติ
ดอกตีนเป็ดของเรา ดอกตีนเป็ด
หมูติดหมูดอกตีนเป็ด
หมู่ดอกตีนเป็ดตั้งแต่ซื้อ
มีแต่หมูหมูดอกยังแน่ก็ดอกยังแน่นี่ก็ดอกตีนเป็ดน่ะ ดอกยังหั่นหมูน่ะหมูดอกท่อนเด้
โอ๊ย <laughs> เอ้ยบ่เงี้ย
ไปยายๆมาดูถามมาดูมีหมูยังแน่ถามมาดู
ดอกหยังเกาะ ดอกหยังเกาะ
มึงหนาแน่เนาะ
ดอกทอง
ดอกทุ่งบ่
อาโคน
เออ
บอกเขาไปลูก
ดอกซากุระ
<laughs>
ละอายไปไหนกัน
นี่เด้
สวัสดีครับ
คือจั่งมีไม้พร้อมไม้มีง่ามบ่
พระเอกใหญ่ พระเอกใหญ่ตลอดกาลนะครับพี่น้องครับ
พระเอกใหญ่ตลอดกาล
พระเอกอาทิตย์ศรีอุทัย
ใหญ่ตลอดกาล
ใหญ่ตลอดกาล พระเอกตลอดกาลใหญ่อีหลี
ใหญ่อีหลีเออใหญ่แต่พัดใด
แม่นซ้ำ
แล้วก็สิใหญ่ตลอดไป
แม่นซ้ำแขนน่ะ
โอ้โอ้เป็นตาลุ้นเด้ใหญ่ตลอดกาลใส่ฮอดใส่กลุ่มบัดนี้กลุ่มดอกซากุระอันนี้กลุ่มหยังนี่
นี่นี่
ดอกกุหลาบ
โอ้เฮ็ดไหม
ปากกว้างๆ
เฮ็ดไหม
แม่
เห็นไหมเห็นไหมเบิ่ง อันนี้ก็ช่องเครียดเด้ได้เล่นละครบ่คือส่งสิกินหนักแท้เล่นละครไปได้หยัง
แปดสี่
มึกสงสัยกลุ่มนี้ที่ตั้งใจบ่คักหนึงว่ามีผู้ใดแบบปานนั้นเลยเล่นละครเรื่องอีหยังน้อยเนาะ
บ่บอก
เนี่ย
บอกให้งงบ่บอกอย่ามาหลอกถาม
หลอกถามเอาต้นไม้นี่เขาจะเอาไว้เฮ็ดหยัง
ฉลากฉลาก
เด้
ไว้ให้จับว่านักแสดงผู้ใดที่ได้ออกไปเล่นก่อน
อ๋อ
แม่นแล้ว
ใส่แบบนี้ได้ตัวนี้เพิ่นเพิ่นให้อันเพิ่นเพิ่นให้เฮามีไม้งามบ่จำแต่ชื่อกลุ่มเจ้าของมันบ่
ย่างไปหัวหน้า
อืมเอาอันนี้ก็ได้พวงมาลัย
นี่ก็แม่
นั่นไงเอามาคล้องให้ไผ
เขาสั่ง
เอกเขาเขาพวงมาลัย
เด้เด้
เออคันยังตลกคือเฮานี่จะว่าสิได้พวงหยังยายจืดว่าพวงหยังยาย
พวงหยังเกาะ
พวงมาลัย
พวกปลี
พวงมาลี
พวงมาลี
พวงมาลัยดิ
อุ๊ยบ่ทันได้อยากได้แหมอย่าเฝ้าเถอะอย่าเฝ้าให้เด้อ
ขาดไม่ได้
บ่เคยได้กินข้าวก่อน
เออ
ชื่นใจ
อ่าเตรียมตัวเขาแมวลาค่ะบัดนี้
เนื้อนมลาตา
คลิปนี้ลาไปสมีสกอนค่ะ